สวัสดีครับ อันนี้ผมจะลองเอา ID นี้เนาะ ID นี้บังเอิญมันมี Hanibal Level 200 อยู่เนาะ แล้วผมก็เคยเห็น ให้ข้อมูลการผ่านของคนก่อนหน้า เห็นเขาใช้ Hanibal 200 ตัวหนึ่ง ตีบอสเนี่ยแหละ แล้วก็มันเหมือนกับว่าตัว Hanibal ตัวเดียว มันเหลือรอดแล้วมันก็ตีบอสได้ไปเรื่อยๆเนาะ ผมจะมาลองมั่งว่ามันทำได้ป่ะ เนาะ
次は私たちのショータイムよ。
คือบอสตัวเนี้ย <coughs> มันตีหมู่เนาะ แล้วมันก็ดูดเลือด แต่จังหวะที่มันระเบิดเนี่ย มันจะลดเลือดตัวเองไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้า Hanibal มันยืนได้นานๆเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะรอด แต่นี้มันไม่ไหวเนาะ ลองอีกสัก 2-3 ทีเนาะ
私たちのショータイムよ。
คือจังหวะที่มันดูดเลือดเยอะๆอ่ะ เพราะมีเหลือหลายตัวมันก็ดูดเลือดคืนเยอะ มันก็จะเลือดไม่ค่อยลดเนาะ แต่ถ้าตัวเหลือน้อยๆเนี่ย มันก็ดูดเลือดคืนได้น้อยเนาะ การที่มันระเบิดตัวเองเลือดมันก็จะยุบไปเรื่อยๆ เนี่ยมันเกือบตายเนาะ ตายเลย ก็ กลายเป็นว่าบอสตัวเนี้ย พอมันเหลือ เป้าน้อยๆ มันก็ดูดเลือดคืนได้ไม่มาก กลายเป็นว่ามันเสียเลือดกับการที่มันระเบิดตัวเองมากกว่า แล้วมันก็เหมือนกับฆ่าตัวตายเนาะ ก็ใครติดบอสนี้ ถ้ามี Hanibal แข็งๆ อาจจะพยายามใส่ของเยอะๆ ให้มันหนาๆ ให้มันยืนไหวเนาะ แล้วก็ ฆ่ามันเลย ด้วยวิธีนี้ก็ได้ ก็หรือว่าใคร Hanibal ดาว สูงๆ ก็ลองดูได้เนาะ หรือใกล้อัพก็ลองหาเศษมันมาเพิ่มอัพดาวอะไรเงี้ย แล้วลองตีดูเผื่อจะผ่านได้ คือจุดสำคัญของมันคือไอ้บอสเนี่ย ถ้าเหลือเป้าเยอะมันก็ ดูดเลือดคืนเยอะ เนาะ ID นี้ Hanibal ก็
楽しく生きられない
ใส่ของแค่นี้เองเนาะ
生きる意味はないだろう。
ใส่ตาสปีดใส่
肉をがっつり食う。喉が渇いたら豪快に酒を飲む。
ตาเลือดสีทองบวก4แล้วก็ของอื่นเป็นของทองยังไม่ได้บวก คือ
人生の
ID นี้ผมยังไม่ค่อยได้ทำอะไรกับมันเท่าไหร่เนาะ จริงๆใส่เป็นตรา Defense น่าจะดีกว่า ปรับออก เพราะยังไง บอสตัวเนี้ย ความเร็วมันสูงกว่า 400 อยู่แล้วเนาะ เราไม่ได้ตีก่อนหรอก ตราสปีดไม่มีความจำเป็นเลยนะ ก็คือถ้าเกิดใช้ Hanibal หนาๆ ก็ ใช้ตัวเดียวไปเลย แล้วก็ตีสู้กับมันไปเลย ชนกับมันตัวเดียวไปเลย โอเคนะ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆแค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ
楽しく生きられないなら生きる意味。